พอใจกว่าเดิมไหม
ก็พอใจนะปีนี้พอใจมากค่ะอาจารย์แต่
ชื่นใจ
ค่ะ
ผมพูดแทนเนี่ยไม่ใช่เลยนะเพราะดูจากสีหน้าของพี่ขีคือน่าชื่นใจอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าคนละทมทุกข์ก็จะแบบก็ออกอ่ะก็ออกอ่ะ แต่อันนี้ก็ออกดีอะไรเงี้ยแววตาบ่งบอกว่ามีความสุข
ค่ะ
กับที่เราเข้ามาทำแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเองนั้นนะครับเข้ามาจับงานก็เพิ่งเป็นผู้ที่จะเป็นเศรษฐีทุเรียนเมื่อ3 ปีกว่าๆนี้เองถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์หลายครั้งที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันผสมรวมกันกับพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่ได้เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ไหมครับคู่หูครั้งนี้
อ๋อตอบโจทย์ค่ะอาจารย์เพราะว่าของเราเนี่ยสามารถผสมพวก white oil เงี้ย soya oil อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นพวกเคมีก็ได้แต่ของเราก็ไม่ได้ผสมเคมีแต่เหมือนเพียงแต่ว่าเราอะสามารถใช้ยาฆ่าแมลงหลายๆตัวแล้วก็ผสม soya oil ไปได้อาจารย์
ก็ถือว่าสบายขึ้น
ค่ะซึ่งครั้งก่อนนู้นน่ะมันผสมไม่ได้เขาต้องแยกเลยฮะคือไม่งั้นเราก็จะเสียค่าแรงเพิ่มขึ้นอย่างนี้เราผสมทีเดียวแล้วก็พ่นครั้งเดียวเสียค่าแรงครั้งเดียวค่ะอาจารย์
ก็ถือว่านอกจากลดต้นทุนด้านของแรงงานลงไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมครับแล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการบำรุงพืชเนี่ยก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันง่ายถูกไหมครับไม่ต้อง
ใช่ถูกต้องค่ะ
ขั้นตอนมากดังนั้นวันนี้สิ่งที่เห็นก็คือดอกที่ออกมา